จากนครปฐมไปดูที่ชลบุรีกันหน่อยเขาบอกว่ามีบัตรเขย่งก็คือว่าคะแนนเนี่ยดูเหมือนว่าคะแนนมันมากกว่าคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะทำให้ชาวสัตหีบเองไปรวมตัวนะฮะห้ามเคลื่อนย้ายหีบบัตรลงคะแนนเลือกตั้งสสของชลบุรีเขตสิบหลังพบว่าบัตรเลือกตั้งมีปัญหาทั้งเรื่องของการนับคะแนนช้ารวมถึงประเด็นสำคัญคือจำนวนของคนที่ไปลงคะแนนเนี่ยพูดง่ายๆคือนับคะแนนออกมาแล้วคะแนนมันรวมแล้วมากกว่าคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็เลยออกมาเรียกร้องให้กกตเนี่ยออกมารับผิดชอบนะครับ จากกรณีหน่วยนับคะแนนรวมสสชลบุรีเขตสิบที่สัตหีบชลบุรีเขาบอกว่าเจอบัตรเขย่งหลายใบทำให้เกิดข้อกังขาของพี่น้องประชาชนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมก็เลยขอให้กกตชลบุรีเนี่ยออกมาชี้แจงแต่ก็ไม่สามารถชี้แจงได้ และในวันนี้นะซึ่งตามกำหนดเนี่ยทางกกตชลบุรีเขาจะมีการขนย้ายหีบบัตรไปเก็บรักษาไว้ที่กกตของจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ทำให้บรรดาผู้สมัครสสเขตสิบทั้งจากเพื่อไทยภูมิใจไทยก้าวไกลแล้วก็ชาวบ้านอีกนับร้อยเนี่ยนะฮะ มาประท้วงครับไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายหีบบัตรคะแนนดังกล่าวแล้วก็ตะโกนให้นายเพ่งบัวหอมซึ่งเป็นประธานกกตเขตสิบออกมาชี้แจง แต่ปรากฏว่าประธานก็คือนายเพ่งบัวหอมเนี่ยไม่ปรากฏตัวแต่อย่างใดมีเพียงเลขากกตชลบุรีพลเอกจำนงจันทร์พรเนี่ยออกมารับเรื่องเนี่ยแล้วก็ให้เอาหีบบัตรเนี่ยไปเก็บไว้ที่ชลบุรีเป็นไปตามระเบียบนะมาอธิบายชาวบ้านว่าที่ทำเนี่ยมันก็ต้องเคลื่อนย้ายตามระเบียบของกกตที่เขากำหนดว่าภายในเจ็ดวันก็ต้องเคลื่อนย้ายเนี่ยแต่พอมาเจอพี่น้องประชาชนออกมาคัดค้านไม่ให้เคลื่อนย้ายไปแบบนี้ครับก็เลยขอให้มีการนับคะแนนใหม่ที่เดิมก็เลยเป็นหน้าที่ของกกตชลบุรีต้องดำเนินการต่อไปขณะที่รถขนาดใหญ่ของทหารเรือในพื้นที่สัตหีบสองคันที่เขาเตรียมไว้จะเอามาขนหีบบัตรเนี่ยก็ถูกประชาชนขวางฮะจนต้องถอยกลับไปอย่างที่เห็นสักครู่โดยมีเจ้าที่ตำรวจสภ.สัตหีบตรึงกำลังไว้โดยรอบเพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ